ง กราบสอง กราบสามต้นน้ำไหว้พระค่ะสวดมนต์พร้อมกันลูกอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ไหว้พระปาน
สังฆังนามา มิได้ยินเสียงสวดมนต์เลยนะ กราบหนึ่ง กราบสอง
ทำดีๆปานทำสวยๆ
อ่ายืนเข่าขึ้นแล้วนั่งพับเพียบ